สวัสดีจ้า <laughs> อย่ามาหวือใส่กันเด้อ <laughs> อย่าหวือใส่กันนะ <laughs> อย่าหวือใส่กันก็แล้วกัน
กล้วยก็ออกมาพี่เพิ่นเด้อ มันอะไรมันบอก โอ้ยมันยังเว้าขึ้นบ่
<laughs>
ไอ้ป้านี่เนาะ ฮะ จะโพดอยู่ไหน อืม
โอ้นั่นแหละ
บ่เว้าแต่น้ำหลับอีกนี่
<laughs>
กับมือตาเบิกตาเว้ารถเนาะ
บอกว่าแต่ยามรับ ก็หนาเลยน้องแก้ม มาเบิ่งรถนี่ควาย
แต่ยามนอนบ่ว่าแต่ยามนอน
โอ้ย <laughs> รับแต่ยามนอนสิ
มันอย่างเฮียใหญ่ได้ก็บืด
มันเขียวแล้วตอนนี้ มันอ่อนมันโป่งไหมได้นี่
อืม เดี๋ยวมันจับ ตกได้ตกได้ย่างของมันเลยแม่
เอากินให้มันมัน
ตกนะ
กินให้คักๆรถ ผู้ใดไม่หยังตื่นหยัง ตื่นหยังอะนะ
ย่างจะดีนะแม่แกมโต๊ะเห็นไหม
อ่อนได้เนี่ย อ่อนอ่อน
เออนั่นบ่
หญ้ามันเขียว
ไปวนหมาเลยแกมเด้อ
หญ้ามันเขียวได้มองนี่
มึงไปบ่ายแล้วมันเด้อ
พูดดี
ลัดไปเล่านี่บ่
เออ
จีนลัดเอาพุ่น นี่ไปวนหมาจับหมาเด้อระวังเด้อพี่เด้อ
มาพี่แก้ม
ยาวไว้ขนาดเลยก็เลยจับไว้ฮะ
พูดดี ยาวไว้ กินลงไปอันนี้หันหญ้าจะเป็นจะคือหญ้าญี่ปุ่นนี่ มองนะ
อืม
เป็นไปปีใบไปปี หญ้าท่วมหัวควาย หญ้าแห้งหญ้าหลาย
กินกัดกินกกอันนี้น่ะ
กกที่มันเป็นใบนี่บ่
กกข้างหงนี่น่ะ
โอ้หางหงนี่บ่
เบี้ยข้างหงน้อยนี่น่ะ
เออ
กกมันใหญ่มันจะเก่ามันอยู่นี่
ให้มันกินเลยมันจังอันมันจังบ่ได้ตัด
อืม
อ่อนได้ทางเทิงนี่ก็ดี
อ่อนเลย อ่าห้ามันจะไปเด้อ
ดังพวดพวด กินหญ้าดังพวดพวด
ระวังเขาสิระวังเด้อ
ดังพวดพวด
นะกิน
คุณน่ะกัดหญ้าไปตามมีแห้งน่ะ กัดให้มันอ่อนกัดให้มันอ่อนๆมันโป่งใหม่มันก็อ่อน พูดดิ โอ้ยเกี่ยวเองเลยเกี่ยวเองเลย
อยากให้เอาออกมันบ่ออกเลยคนมาขวาง เกี่ยวกันเนี่ย
โอ้ลุยมาพี่เลยไป
กินกิน
อันนี้ผักส้มปล่อย ป่งขนาดเลย ผักส้มปล่อยต้มใส่กบต้มใส่ ต้มใส่ใส่ปลาคอใหญ่ <laughs> กินแล้วก็เงยพร้อม กินแล้วก็เงยพร้อม สิไปทางไหนล่ะ ฮะสิไปทางไหนบ้านี้
กินกินกินหันละ
กินกินอยู่นี่แหละ
กินอะไร
กินกินปลาคอมันใหญ่ขนาดคอมันล่ำลำเนาะ คอหลำขนาดเลย คอ คอใหญ่ๆมาก หน้าผากก็ใหญ่ ท้องก็ใหญ่ เอากินให้มันเป็นแปลนแน่กินให้เป็นแปลน โอ้ยดูดิเอากิน กินมองนั้นแน่ผมมองนะผม แปลนเลยผมเออ โอ้ ท้องก็ใหญ่ พี่ลึกพี่ลือ ท้องใหญ่พี่ลึกพี่ลือท้อง อันนี้แหละว่าก้าวเจริญหัน
ก็แม่มันเห็นพูด
เอา
แตนอยู่เลยนะ แตนเห็นไหม
เอาแม่อัน
แม่อีแตนเนี่ย
สมพอมันจังใหญ่หันแหล้วเนาะคำแม่มันใหญ่เนาะ ลูกมันก็ใหญ่เนาะ
พูดอีแตนอยู่ข้างหลังเออแม่มันน่ะนี่
โอ้อี อีแตนบ่อันที่อันสมก้าวเจริญฮะ
เราเจริญ นี่ลูกแม่มันอีน้อย
เออ
แม่มันยาวใหญ่อยู่มันหักจากต่ำร้อยสี่สิบ
บอกคือผู้ตัวนั้นที่ตัวนั้นไปสูงที่
ร้อยสี่สิบห้าเอง
สี่สิบห้าร้อยสี่สิบห้า
อีแตน
ว่าหาลูกออกมาแต่สิคักเนาะ
ลูกมาใหญ่เลย
ลูกออกมาแต่สิคักแล้วผสมก้าวเจริญ แม่สูงร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้บ่สูงปานใดนี่ตัวนี้ประมาณ
สูงแม่มันหักยาว
ยาวแม่นบ่
อืมร้อยสี่สิบแม่
อันนี้ร้อยสี่สิบยาวลูกพันอันสูงเนาะ
มันสูง
อันนี้ลูกอันนั้นได้เอาควายนั่นได้ ควายคัดเลือกนะ
อืม
ควายคัดเลือกมาอัน พันมันหามาทีเลยค่ะควายคัดเลือกเอามาให้อันเกษตรกรเลี้ยง วันนี้ข้าเจ้าโดเลี้ยงเลี้ยงแล้วมันบ่มีลูกว่าสัตว์ เพิ่นเอาขายออกมาเด้ ยังได้ได้ค่ะ
ไถนาที่
มันขายออก
ไถนาหรือไฟลูกเนาะ
เพิ่นว่าอันวันนี้ซื้อมาโดยโดยมีลูก อยู่นะเพิ่นน่ะมันบ่มีลูกเพิ่นว่ามันบ่มีลูกมันเป็นหมันบ่เพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวขายเอามามันบ่มีลูกก็จะได้พันธุ์ใหญ่ได้นี่ค่ะพันธุ์ใหญ่ๆพันธุ์ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ไปแล้วไปแล้วอย่าไปสีต้นมะฮุงเด้อมะฮุงต้นนั้นกำลังจะเป็นหมากพอดีกำลังจะเป็นหมากมะฮุงต้นนะโอ้ยอยู่คนอีแตนฮะโอ้ยอยู่มงต้นมาอันบักสับบักเพชรหัวจัดการเลยต้นบักเพชร <laughs> โหโตโหโตไกลๆโหโตไกลๆพุ่นหันสมผสมในท้องหันก้าวเจริญได้เจ็ดเดือนละคองนี้หันมีแต่แม่ใหญ่ๆท้องอ่างๆยาวๆสูงๆใหญ่ๆอันนี้มันยังคือซนอยู่นี่บอกกินยาเลยจะกินแต่นมแม่บอกอันนี้หันตัวน้อยๆนี่จะกินแต่นมแม่ที่ตัวน้อยๆอันนี้ไม่กินหญ้าเลยนะเธอนะหญ้าไม่กินเลยนะเธอนะหญ้าไม่กินเลยนะเดี๋ยวหญ้าไม่กินเลยเนี่ยหญ้าไม่กินเลยจะเอ๊ะจะจะจะอ่ามาเข่ากล้องนี่ละเข่ากล้องนี่ละอ่าเอากินหญ้ากินหญ้ากินหญ้านะแม่กินหญ้ากินหญ้าโอ้หน้าผากคือโนเถอะวะหน้าผากคือโนแท้ได้บางพฤษภาได้ตอนพฤษภาพฤษภาได้นี่พฤษภา <laughs> พฤษภามิถุนากรกฎาโอ้ได้สองสามเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาอ้าวสนทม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 คือขี้ฮ้อนแท้ขี้ฮ้อนแท้นี่เอากินหญ้ากินหญ้ากินหญ้าโอ้มีจอมขวัญนะคะจอมขวัญข้างนี่มีจอมขวัญจอมขวัญข้างไปไปไปเนาะจอมขวัญหน้าผากก็มีจอมขวัญอีกบอกพฤษภาเอาพฤษภา <laughs> พฤษภา <laughs> มือใส่ก็สิฮะมือใส่บอกพฤษภา มันอยากหยอกเลยพฤษภานะ
หยอกคนนี้อยู่
เออ มันแล่นคือที่สิอุ้ยใส่นี่
แล่นขึ้นแท้ตัวฮ่าฮ่าฮ่าอีกแล้วนะ
แล่นเต้นใส่เลย
เฮ้ย ล่วงแท้
เห็นหญ้าแห้งอันนั้นติ กินตัวนี้กินช้าช้าไปได้ตัวนี้ กินเสี้ยนเสี้ยนไป
ตา อีตาอีตา
เสี้ยนเสี้ยนไปนะป้าท้องนะ ท้องคือเบ่ง เบ่งจนนัดแตกเลยท้อง กินเสี้ยนไปติ ตาก เขาตาก กินมันมันไปเลยหญ้านะตัวนั้นจะคือหญ้า หญ้าญี่ปุ่นนี่เขียวแท้ กินให้มันสั่น จังไม่ได้ตัด กินมันสั่นลงจังไม่ได้ตัด เขายาวยาว ตาก เขาตาก ท้องก็จนอ่อนโซนจนบะสั่นพูนในท้อง ไปไป ลงไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำอาบน้ำ ลงไปอาบน้ำ ร้อนบ่ โอ้ยหมองนั้นหญ้าเขียวได้เอากินกินหมองนี้หญ้า เขียวขนาดเลยหมองเอากินเลย อย่าไปซูนต้นมะฮุงติงเด้อ เขาโคตรไปหันละไหม กำลังสิเป็นหมากต้นมะฮุงติง เพราะว่าเป็นยาในต้นมะฮุงติงผู้ใดเป็นไข้เศร้าไหมเอามาตำกินมันจะเย็นท้องว่าซั่นต้นมะฮุงติงมันสิเป็นงวงออกเลยเป็นงวงออกเป็นติ่งออก มะฮุงติง เป็นงวง เอ้ยมะฮุงติง อ้าว กิน กินให้เป็นแปลน หญ้าก็เขียวขนาด อ่อนก็อ่อนอีกตัดวางอันเลยอาทิตย์หลัง สองอาทิตย์ไปไปไปอาบน้ำ อย่าบังหมูอีกยันแต่หมูหนีปะติ ชอบหมูเนาะ กินแล้วเราเลี้ยวกินแล้วเราเลี้ยวยันหมูหนีปะ ยันหนูลงทงปะบ่ เอากินกิน เดี๋ยวรักษาต้นมะฮุงก่อน ย่านมันสวน มันแห้งขาวยาว อย่าสวนต้นมะฮุงกันเด้อ บ่อาบน้ำบ่ บ่ลงไปอาบน้ำบ่ บ่ลงไปอาบน้ำติ ไปแล้ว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  อันนี้ตะไคร้อันนั้น ตะไคร้หอม ตะไคร้หอม สุมใหญ่เลย ไปเลยค่ะอย่าลมคุมเด้อ คุมได้อันนั้น กินปานตัดเลย กินปานตัดเลย พวดพวดผู้เอ้ยปากใหญ่ โอ้ช่วงนั้นละมักน้ำขนาดเนาะ อย่าร่มคุมได้ตากเลย ตออันตอขามเผามันหลุด ไปตามฮากมันมันหลุดลงเป็นหลุมเลย ลงเป็นหลุม หลุม โอ้ตัวนะ ตัวนั้นคือเกียงค่ะ เกียงหาตัวนั้น ตัวผู้ ตัวเอ็น
อันนั้นแหละก็จะเริ่ม
กาวเจริญค่ะกาวเจริญในท้องค่ะ ตัวมันเกียงอ่ะปู้ท้องมันใหญ่ขนาดเลย แต่มันสิใหญ่นะรู้มันออกมาน่ะ
แปดเดือนเลย
แปดแล้วบ่
แปดแล้ว
ได้แปดเดือนละ มาเลยอีแตนบ่
แตน
อีแตนสูงร้อยสี่สิบห้า ท้องแปดเดือน เกาเจริญในท้อง มาลุ้นกันจ้าจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ แตนแตน ผู้เดียวผู้ ป้าท้องใหญ่ขนาดเลยแตน อีนางแตน คุณละตัวนั้นก็กินขนาดเลย กินอย่างมามันเลยตัวนี้ก็ดี คุณนะ เอากินเข้าไปกินเข้าไป บาบาบาบเข้าไปเลยผู้ ต้นผักอันอัน ผักติ้วได้อ่ะนะ
มาแม่จุนมาแม่
<laughs> จุนเนี่ย
จุนมาพี่
ต้นผักติ้วได้จุนได้นะหักบ่ถือได้มันก็ มันก็กินแต่หญ้าเลยมันก็ดี
มาพี่มาพี่ออกมาพี่ พี่พี่พี่มาพี่มาพี่
<laughs> บักจุนมาพี่จุนมาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่มาเรียกออกมา
ออกมาพี่จุน
มามาลงมาลงมา
ออกมาออกมา
ผมเที่ยวหยอกคนเถอะ
เออตัวน้อยฮะติ
มาลงไปไปมัน
<laughs> มักหยอกดิจุนจุน
ไปลงไป คนอะคนจะหยอกคนอะ
จุนมาแม่จุน
ไปไปมาพี่ จุนมาพี่นะ
จุนจุนไปพุ่น ไปพุ่นออกไปน้องพุ่นไปเร็ว
มาพี่มาพี่
ไปออกไปน้องพุ่น
มาพี่มาพี่
อันนี้ต้นมะฮุงติ้งอันนี้กันเลยคนว่าถ้าแม่มันเป็นหมามันจะเป็นยาไปท่าน
มันจริงบ่
เออถ้าแม่ไผ่เป็นไข่มากินตามมะฮุงติ้งค่ะมันสิเศร้าไข่ มันเป็นยาคนละ พอดี เป็นยวงโอ้มันเข้ามา ได้หักงาหนึ่งเนาะ หักแต่ใบมัน มะฮุงติง จุนจุนมาจุนออกมาจุน จุนจุนออกมา <laughs> สื่อจุน ออกมาจุน
มาพี่มาพี่มาพี่เร็ว
ได้ยินเสียงน้องแก้มมันก็ตื่นเลย น้องแก้มได้ยินเสียงน้องแต้ม น้องแก้มตื่นได้ จุนจุนนี่เราเล่นแล้วติ ไปละ
โอ้ยใส่หนา
จุนจุนจุน
เหยียบจังเลยเหยียบเหยียบ
จุนจุน ไปไปอาบน้ำจุนไปอาบน้ำ เอากินเลยเอาเอาเอากินเลยล้างจืดให้กินรส ล้างสารพิษดอก ว่าแต่กินได้ ล้างจืด ต้นล้างจืดได้ ล้างสารพิษ เอาต้มกิน
ลงมาลงมาอาบน้ำพี่มา
ไปอาบน้ำไปจุนอาบน้ำ
อยากอาบน้ำหมอนี่ก็ได้ลงมาพี่เหนียว
ลงไปอาบน้ำไป จุน อาบน้ำไป อาบน้ำอาบน้ำ มันกินอย่างมามันเท่าอย่างนี้ฮัน โอ้ยผู้ดี ไปไป ลงไปอาบน้ำ
เอาแม่จุนได้ไหม
จุนลงไปลงอาบน้ำ ไปลงอาบน้ำ ผู้ดี
ไปไปกินน้ำไหม
ไปไปอาบน้ำ ลงไปอาบน้ำลงไปอาบน้ำ
เร็ว เดี๋ยว
เอาขึ้นนอนแล้วสัตว์ตัวนะ
นอน
<laughs> ไปนอนแล้วพู เอาเอาเอา
นอนแล้ว
ตามสบายเอาที่สบายใจเลยดิ
บ่ายโมง บ่ายอย่างมันไป
น้ำมีหน่อยเนาะ ตัวตัวจนล้นดิ ตัวจนล้นเลย มันเปื้อนนั่นน่ะ นอนมันเปื้อนนั่นน่ะ ฮ้อนหลายบ่ แล้วไปนอนขี่อัน ขี้ตมบ่มีน้ำแช่หน่อยเดียวผู้เดียวผู้ หมูบเลยหู
มากินน้ำจะฮดให้
โตใหญ่หลายจนล้นหอนอันจนล้นหอนอันหมองนั้น มันเป็นจะลุกลงไปนะมันไปนอนลงให้ว่าเต็มนึง <laughs> ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ดูแลตัวเองและดูแลสัตว์ของท่านด้วยช่วงนี้ก็ยังบ่เปิดค่ะตลาดนะโคกระบือค่ะเพราะว่ามีมีโควิด โควิดมาอีกแล้วค่ะ มาทุกระยะค่ะมาทุกช่วงค่ะ ทีนี้ผู้ว่ามันก็เลยสั่งปิดค่ะ สั่งปิดทุก ที่เลย ไม่มีการโยกย้ายไม่มีการชุมนุมไม่มีงาน ต่างๆค่ะ บ่ได้ให้รวมกัน ช่วงนี้ก็อยู่ไผอยู่มันก่อนค่ะ อยู่เหมาะๆแม่ๆงานไผงานมันบ้านไผบ้านมันก่อนค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ติดตามคลิปต่อไปจ้าขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า